รีวิว Indominus REX จากเกม arkascended ใน หนึ่ง นาทีมา เริ่มกันเลย โดย Indominus REX เนี่ยเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ผสมจากหนังเรื่อง Jurassic World ซึ่ง Indominus REX ใน mod นี้เนี่ยสามารถพบได้ทั่วไปตาม map ของทุก map เลย โดยวิธีการจับเนี่ยก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งทำให้มันสลบ สอง สร้างมันมาจากห้องแลบโดยตรงส่วนที่สร้างมาจากห้องแลบนะครับผมจะไม่ลงลึกมากเพราะว่าเวลาไม่พอมาในส่วนท่าการโจมตีต่างๆของ Indominus REX นะครับการคลิกซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการกัดธรรมดานะครับส่วนการคลิกขวาเนี่ยก็จะเป็นการคำราม ในระหว่างที่คำรามศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ยก็จะติด fear buff ไปด้วย ถ้ากด C เนี่ยจะเป็นท่าของการพรางตัวโดย skill การพรางตัวของภาคนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเนียนมากๆ ต่อมาการกด X เนี่ยจะเป็นท่าฟาดหาง ซึ่งท่าฟาดหางเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage แล้วก็กระเด็นไปรอบๆด้วย ถ้า Alternate X จะเป็นท่ากระทืบเท้าสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างในพื้นที่ตรงนั้น ถ้า Alternate C จะเป็นท่าที่เกณฑ์ไดโนเสาร์ตัวอื่นเนี่ยมาเป็นพวกแล้วก็จะได้ buff คล้ายๆกับยูไทนัสด้วย ถ้ากด R จะเป็นการจับไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้วในระหว่างที่จับอยู่เนี่ยเราสามารถโจมตีไดโนเสาร์ได้ และท่า Control คือการใช้เล็บโจมตีบริเวณด้านหน้าความสามารถสุดท้ายของ Indominus REX นะครับนั่นก็คือการพักผ่อน ซึ่งจะช่วยให้ Indominus REX นั้นสามารถฮิวเลือดได้ไวขึ้น และนี่คือรีวิว Indominus REX ใน หนึ่ง นาที